สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมษทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษในสัปดาห์นี้นะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า รักอิสระอยากมีอิสรภาพนะคะ ไม่อยากขึ้นตรงกับใคร ไม่ชอบให้มาบังคับ เดือนอ่าในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ของการผจญภัย การท่องเที่ยว การเดินทางนะคะ อ่า บางท่านที่ทำงาน การเดินทางหรือว่าต้องพบปะกับลูกค้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ อันนี้คือเหมาะกับตัวท่านมาก เพราะว่าท่านชอบพูด ท่านชอบเดินทางนะคะ ชอบอิสระเสรี ไม่ชอบให้ใครมาบังคับนะคะ อ่า คือเหมือนเด็กอะค่ะ ที่จะต้องพบความตื่นเต้นท้าทายตลอดเวลานะคะ เดือนเป็นสัปดาห์ที่ชีพจรลงเท้าอีกสัปดาห์นึงนะคะ คน คนมีคู่อ่ะก็จะชอบทำตัวล้านลาเหมือนตัวเองยังโสดนะคะ ทางด้านความรักอ่ะ ด้านความรัก The Lover สัปดาห์นี้ก็จะปวดหัวนิดนึงนะคะ มีความรักมากมายเข้ามาให้ท่านคิดนะคะ อ่า ถ้าจะคิดจะเลือกให้คิดให้รอบคอบ ให้อยู่ในศีลในธรรม ทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ The Hangman The Hangman ในสัปดาห์นี้ ด้านสุขภาพ อุบัติเหตุเล็กน้อย หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่จำเป็นและจำใจจ่ายมันออกไปนะคะ อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ บางท่านก็เกี่ยวกับมดลูกนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงนะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีเมษในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ